ได้เวลามาแกะกันต่อแล้วค่ะทุกคน งานกล่องจุ่มพวงกุญแจธีมคริสต์มาส คลิปที่แล้วผมแกะไปสี่กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาแกะกันต่อเลย เริ่มจากกล่องนี้เลยแล้วกัน จะได้เป็นอะไรเนาะ ชึบ อุ้ยพระเอกของธีมคริสต์มาสมาเรียบร้อยนะจ๊ะ น้องต้นคริสต์มาสนั่นเอง ชิ้นที่หนึ่งมาแล้วนะคะทุกคน ไปกันต่อ อ่า มีต้นคริสต์มาสแล้วเราก็ต้องมีของขวัญนนะคะ ไปกันต่อจ้ะ อุ๊ย มีซ้ำด้วยอะทุกคน อันที่สามมาซ้ำแฮะ หวังว่าอันนี้จะไม่ซ้ำนะ จัน น้องคือถุงเท้า มีลายเกล็ดหิมะด้วย ไปกันต่อค่ะ อุ๊กล่องนี้เป็นซานต้านะทุกคน ต่อไป เป็นซานต้าอีกแล้วแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นขนของขวัญ ต่อไป ชึบ น้องมนุษย์หิมะ อันนี้เหมือนจะได้ซ้ำเมื่อคลิปที่แล้วนะ เนี่ย อีกสักกล่องแล้วกันนะคะทุกคน ชึบ ซานต้า ซ้ำกับคลิปที่แล้วเช่นกัน คลิปนี้เราได้ประมาณนี้นะทุกคน มีซ้ำเยอะเลยอะ่ะ เดี๋ยวที่เหลือไปต่อคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ